สงครามสงคราม
สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกทุกท่านค่ะ วันนี้พามาชมนะคะ รถดั้มสวยๆ พร้อมส่งมอบนะคะ ให้กับ เอฟ ซี เนาะไปยังสมุทรสงครามนะคะอำเภออัมพวาค่ะ เจอกันได้เนาะคันนี้เป็นคันที่สองแล้วนะคะ ในระยะเวลา สาม เดือนนะคะ ต้องขอบพระคุณไปยังเฮียแล้วก็เจมากๆเลยนะคะ ที่แบบให้ความเชื่อใจเนาะไว้วางใจออกรถกับทางอู่ของเราไปไว้ใช้งานนะคะ คันนี้เป็น ฮีโน่เมกานะคะ เครื่องยนต์ เจ โอ เจ็ด อี หลายๆท่านนะคะ คงจะจำกันได้เนาะคันหัวสี สีบรอนซ์เทาๆเนาะตั้งแต่เป็นหัวลากคาซีมานะคะ คันนี้ชุดแต่งเต็มมาจากญี่ปุ่นแล้วค่ะ แต่ว่าลูกค้าสั่งนะคะ แปลงหน้าเป็นโดมิเนเตอร์นะคะ นี่ค่ะ สไตล์เรียบๆเนาะดูแลรักษาง่ายนะคะ สวยงามเนาะกันชนนะคะ เป็นกันชนเดิมที่ติดกับรถมาตั้งแต่อยู่ญี่ปุ่นนะคะ ลูกค้าปังตอก็ใช่นะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะ ใต้นะคะ ใต้แคปเลต ครอบมือจับเปิดประตูนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นของเดิมมาจากญี่ปุ่นเนาะ จัดเต็มมากๆนะคะคันนี้สวยตั้งแต่เป็นหัวลากคาซีมาแล้วนะคะ ระยะเวลาที่เราใช้ในการสร้างนะคะ อย่างถ้าลูกค้าแบบเร่งใช้รถนะคะ เต็มที่เลยเนาะไม่ถึงหนึ่งเดือนเนาะประมาณ ยี่สิบห้า วันนะคะ ก็เสร็จเนาะสำหรับรถหนึ่งคันนะคะ เอฟ ซี หลายๆท่านเนาะถามเข้ามาว่าถ้าแบบด่วนใช้รถใช้เวลาประมาณกี่กี่วันเนาะเสร็จนะคะ ก็คือประมาณ ยี่สิบห้า วันนะคะ ไม่เกินนี้เนาะเพราะว่า อู่ของเรานะคะ มีช่างครบทุกแผนกนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเราถึงกล้ารับประกันงานเนาะแล้วก็การันตีงานให้เลยนะคะ ทั้งย่นกระบะ ทำกระบะทำสีนะคะ ทุกอย่างครบจบอยู่ที่อู่ของเราเลยเนาะอ่าเพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ระยะเวลาในการสร้างรถนะคะ ไม่นานค่ะลูกค้า เราดูแลให้ทุกจุดเลยนะคะ สเปคกระบะของคันนี้ค่ะ ความยาวนะคะ อยู่ที่ สี่ เมตรนะคะ รวมท้ายค่ะ ตัวเสา เก้าสิบ นะคะ ความสูงฝาข้างอยู่ที่ หกสิบ เนาะระแนงสองไม้นะคะ สวยๆไปเลยเนาะมีตะขอคลุมผ้าใบให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูช่วงล่างค่ะ นี่เลย อันนี้ช่างก็ลองขับมาเนาะ ก่อนส่งมอบนะคะ ทุกคันเราก็จะลองขับนะคะ ให้มั่นใจแล้วก็แน่นอนก่อนที่จะส่งมอบให้กับลูกค้าเนาะเช็คพื้นฐานลูกค้าว่าเป็นยังไงก่อนนะคะ ว่ารถลูกค้าเนาะพร้อมส่งมอบ ได้ไหมหรือยังไงนะคะ ความเร็ว ความร้อนอรอบขึ้นปกติไหมหรือยังไงนะคะ แล้วก็เช็คดูแลให้นะคะ ก่อนส่งมอบทุกคันนะคะ นี่เลยค่ะ ดูได้เนาะตัวนี้ลูกค้าขอเป็นแบบแหนบแบบเป็นตรงเตงเนาะสั่งได้นะคะ นี่จัดให้ตามสั่งเลย ตีหมุดยึดให้นะคะ เรียบร้อยค่ะ ช่วงล่างเงาวิ้งนะคะ มองเห็นแม่ค้าเลยนี่ค่ะ เราดูแลให้เลยนะคะ ระบบเบรก จิฟฟี่นะคะถังอลูมิเนียมเนาะท่อก็ตัว เอส สี่ นิ้วปลายไทเทแบตเตอรี่เปลี่ยนให้ใหม่นะคะเหล็กราวกันด้านข้างตัวนี้เป็นเลสให้เลยนะคะตะขอคลุมผ้าใบอ่ามีให้เนาะลูกค้ามีสเปคหรือว่าแบบมานะคะอยากอ่าได้ตามแบบที่ลูกค้าต้องการสั่งได้หมดเลยนะคะยินดีจัดให้เลยนี่ค่ะดูการเชื่อมเนาะ ของอู่เราได้นะคะตัวนี้ก็จะเป็นฝาข้างลายสามมิตรติดกระดูกนะคะ อ่าจะไม่โป๊ปิดเนาะโชว์ตะเข็บนะคะตัวเสาซับให้เลยนะคะสามชั้นค่ะ คันนี้เป็นสีน้ำเงินนะคะเวฟไอเนาะอ่าก็จะดูแบบอาจจะโทนเข้มนิดนึงนะคะสไตล์ของลูกค้าแต่ละท่านเนาะแต่ละเจ้าก็คือจะชอบไม่เหมือนกันนะคะเราจัดให้เนาะตามสั่งนะคะลูกค้ามีแบบตัวอย่างสีมาเราก็จัดให้ได้เลยนะคะต้องเอ่อเรียกได้ว่าแบบ เน้นอ่าเน้นลูกค้าถูกใจมากกว่าเนาะอ่า จัดให้เลยนะคะสวยงามไปอีกแบบเนาะลูกค้าอาจจะไม่ชอบโทนสว่างนะคะก็สั่งได้เลยหรือลูกค้าที่ชอบแบบโทนสว่างโทนสีสดใสได้หมดนะคะตัวนี้ก็คือจะไม่มีลายนะคะเป็นสีล้วนทั้งคันแล้วก็จะติดสติกเกอร์สะท้อนแสงให้นะคะเรียบร้อยเลยส่วนตัวฝาท้ายนะคะก็จะเป็นฝาท้ายลอนสามมิตรเหมือนกันนะคะไม่ติดกระดูกค่ะ นี่เลยก็สเปคจะเหมือนกันกับคันแรกเลยนะคะ ปากนกแก้วงับกลางค่ะดัน เพลาดันท้ายแล้วก็กันดั้มหงายนะคะแล้วก็นี่ค่ะกันท้ายระเบิดนะคะมีให้ครบเลยคันนี้ครบทั้งสาม สามแบบเลยนะคะหูช้างคู่ค่ะทะเบียนเล่มนะคะไม่นานอู่ของเราเนาะรับประกันให้เลยนะคะลูกค้าอยากจัดไฟแนนซ์อยากซื้อผ่านธกสรวดเร็วทันใจแน่นอนนะคะเพราะว่าทะเบียนเล่มออกพร้อมนะคะพร้อมกับรถอ่าไปเลยนะคะอย่างลูกค้าแบบตัดสดนะคะอย่างคันนี้เนาะอ่า เอฟ ซี ตัดสดนะคะก็จ่ายครบเลยนะคะวันรับรถนะคะ ลูกค้าอาจจะไม่สะดวกมาอ่าอาจจะให้ทางอู่นะคะจัดส่งให้นะคะถึงบ้านก็แจ้งได้นะคะค่าขนส่งอ่าเราก็อ่าจัดให้เนาะในราคาพิเศษนะคะอย่างถ้าลูกค้าไม่ได้แจ้งไว้เนาะอ่าเราก็จัดให้นะคะส่วนกันฝุ่นด้านหลังค่ะอันนี้ลูกค้าขอมาขอเท่ากับตัวรถเลยนะคะเพราะว่า ขนส่งแถวนั้นเนาะอาอาจจะดุนิดนึงเนาะเราก็จัดให้นะคะปกติก็จะยื่นออกมาประมาณสักไม่เกินสิบเซนนะคะหรือประมาณสิบเซนเนาะถ้าเป็นสเปคอู่ทั่วไปนะคะ จัดให้นะคะอยากได้แบบไหนก็แจ้งได้เลยตะขอมีให้นะคะ ชุดไฟ แอล อี ดี เป็นเลดทั้งคันค่ะลูกค้าสวยๆไปเลยนะคะดูงานได้เลย นี่ค่ะ ยางนะคะ ตัวนี้ลูกค้าสั่งเพิ่มค่ะ ข้างหลังก็จะเป็นลายผ้าใบเนาะดีสโตนนะคะ ครบชุดเลย ส่วนยางหน้านะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นอ่าเรเดียนนะคะ เรเดียนนี่ค่ะ เป็นของบริสโตนนะคะ ลูกค้านี่เลยครบชุดนะคะ เหมือนกันเนาะส่วนตัวกระทะนะคะก็จะเป็นแปดสองห้าอ่ากระทะขอบสิบหกนะคะ ยางแปดสองห้านะคะ นี่เลยมีคิ้วนะคะ อยากได้แบบไหนก็แจ้งได้นะคะ ยินดีดูแลให้นะคะ ตัวถังน้ำมันค่ะ ตัวนี้หนึ่งร้อยห้าสิบลิตรนะคะ มาคู่กับรถเลย กรองดักน้ำนี่ค่ะ ติดตั้งให้ไปพร้อมค่ะ กันเคลื่อนนะคะ มีให้ตัวนี้สำคัญมากนะคะ เช่นกันเนาะจัดให้เลยค่ะ ลูกค้าดูงานได้นะคะ แบนตัดรองคัสซี่อ่าตัวนี้นะคะ เราใช้ตัวหนานี่ค่ะ ตัวนี้อ่าลูกค้าก็สั่งเป็นฟันปลาได้เลยนะคะ อยากได้แบบไหนแจ้งได้นะคะ สเปคตามลูกค้าต้องการเลยดูงานช่วงล่างได้นะคะ แหนบเสริมให้ไปพร้อมบรรทุกได้เลย เดี๋ยวมาชมภายในค่ะ อ่านี่ค่ะ ชุดเบาะนะคะ วี ไอ พี ได้สีดำเต็มเบาะเนาะลูกค้าชอบโทนแบบเรียบๆเนาะดูโหดๆนิดนึงนะคะปลอกหุ้มพวงมาลัยเราแถมให้ไปเลย เครื่องเล่น เอ็ม พี สาม ติดตั้งเรียบร้อยนะคะ ที่พักเท้าค่ะ วี ไอ พี ยาวข้างหน้านะคะ เต็มเลยเนาะจัดให้ค่ะสวยๆนะคะ ระบบแอร์ทุกอย่างเนาะเช็คระบบให้ใหม่ทั้งคันนะคะ ลูกค้าไม่ต้องกลัวนะคะว่าแอร์จะไม่เย็นเนาะนี่ค่ะ หลังคาเรารื้อออกมาซักทำความสะอาดให้นะคะ ดูแลให้ทุกจุดเลย ฟิล์มกรองแสงก็ติดให้นะคะ เรียบร้อยค่ะ ลูกค้ารับรถไปเนาะอ่าไปใช้งานได้เลยนะคะ เดี๋ยวมาชมเครื่องยนต์ค่ะห้าสูบนะคะ เจ โอ เจ็ด อี ค่ะ ลูกค้ารุ่นฮอตแล้วก็ฮิตสุดๆนะคะ นี่ค่ะ เครื่องยนต์ใหม่กิ๊กเลยค่ะ ลูกค้าใหม่มากๆนะคะ รุ่นยอดนิยมค่ะ ช่วงล่างสีดำนะคะ ตัวนี้กระบอกดำเป็นหกตันเลย ของเราเป็นกระบอกดำใหญ่ให้เลยนะคะเสียงเครื่องยนต์เนาะอ่าเราก็รีแมปกล่องนะคะ ให้เรียบร้อยค่ะ สเต็ปใช้งานได้เลย นี่ค่ะ ช่วงล่างนะคะ กระบอกดำใหญ่เลยนะคะ จุใจเลยหกตันนะคะ ช่างอัดจาระบีให้เรียบร้อยค่ะ การดูแลหลังการขายนะคะ ทางอู่ของเราก็รับประกันเครื่องเกียร์ค่ะ อันเกิดจากการใช้งานนะคะ เป็นระยะเวลา สาม เดือนค่ะ ลูกค้ารับรถไปเนาะมีปัญหานะคะ แจ้งอู่ได้เลยไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์หรือว่าเกียร์เนาะนี่ค่ะ ช่วงท้ายนะคะ สวยๆนะคะ สเปคตามสั่งเนาะต้องขอบพระคุณนะคะมากๆเลยนะคะ ไปยังเฮียกับเจนะคะ ขอให้อ่ารับรถคันที่สองนี้ไปก็ขอให้รวยๆเฮงๆยิ่งๆขึ้นไปนะคะ การงานการเงินไหลมาเทมานะคะ อย่าลืม นึกถึงอู่ร้านกำนันสุดของเรานะคะ ตลอดไปเนาะอยากได้รถสวยๆนะคะ อ่าสเปครถดำตามต้องการโทรเข้ามาได้เลยนะคะ เบอร์โทรค่ะ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า เจ็ด แปด ห้า ห้า นะคะ อีกหนึ่งเบอร์ค่ะ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง หก สอง แปด ศูนย์ แปด สี่ นะคะ จัดไฟแนนซ์ซื้อผ่านธกสหรือจะตัดสดนะคะ มีบริการครบวงจรค่ะ สนใจแบบไหนก็ โทรเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ราคาน่ารักทุกคันนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เบ็ดเสร็จเรียบร้อยพร้อมใช้งานนะคะ ทั้งทะเบียนเล่มเลยนะคะ ราคาอยู่ที่ แปดแสนหกหมื่น บาทถ้วนนะคะ ไม่แรงนะคะ ลูกค้าปีนี้รถราคาดีมากๆนะคะ น่ารักสุดๆเลย ต้องการก็มาได้เลยนะคะ อู่ของเราเปิดทุกวันค่ะ พิกัดอยู่ในบ้านแสนสุขอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศทุกๆท่านด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ